ไป
จะเข้า
ไปให้อาจารย์
ไอ แค่นั้น
ต้องมาปรับสเต็ปด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหันหลังมา
กลัวอะไรล่ะครับ
เสกให้หมดเลยอัพอัพ
จริงมาแล้ว
อัพพลังทั้งตัวเลย
นะ จริง
เสกทั้งตัวเลย
ดีคือ
หันหลังมายกเครื่องใหม่
กัน
ตรงไหน
แกทำให้แล้วก็แกก็
หู โอเคโอเค ได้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 หันหลังมา
ให้หายเลยนะอาจารย์นะ
เอา
เสียงดังค่ะ
มาจากไหนหาดใหญ่เหรอ
หาดใหญ่ค่ะ
มาไกลเลยนะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเสกทั้งตัวเลย
ไม่แล้วแต่คนแล้วแต่คน ใช่ แล้วที่หลังครับ
ให้หูหายเสียงดังนะอาจารย์
ได้ได้ได้อธิษฐานเอา เคาะเบาๆเคาะไม่ได้แรง อัดพลังจิตเข้าไป
เห็นไหม ไอ้บอกนะ กลัวอะไรล่ะ กลัว
อาจารย์ได้แม่นเลยกลัว
ให้หายเสียงจิ้งหรีดด้วยอาจารย์เสียงจิ้งหรีดดัง
มีอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ดังในหูหรอกค่ะ
ผมก็มาหาเขาเองนะ ตอนนั้น ปีที่นั้นก็ ถวาย ก็จำไม่ได้
ออกไปหมดทั่วสารพาง
เอา หมดเลย
เพราะบ้าน
เขียนยัน
พ่อก็อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่
ลงอักขระ
แล้วก็ไปทำบุญเลย จบเลย
ให้หูหายเสียงดังอาจารย์เป็นมหัศจรรย์โลก
เอาเดินดู ลงตัวแล้ว
ลง
วิ่งได้ยังไง
ตาเลยอ่ะ
ไม่ได้มา
มาจากหาดใหญ่ครับ
ไม่มีลงมากรุงเทพก็ได้แวะมา
ใช่ครับแกตั้งใจเลยครับ แกพูดทุกวัน
ง่าย
หรือยัง
แต่หูดัง
ตัวโล่งหมดแล้วนะ
ไกลไหม
ตัวโล่งแล้วดีแล้ว
หาดใหญ่ภูเก็ตนะฮะ
ไม่หู
โอ้ไกล
หูอย่างเดียวเหรอ
600 โล
เอาเท้าวางได้ปะล่ะ
ได้
เอานอน
ก่อนไปภูเก็ต
โล่งหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่หูอย่างเดียวอ่ะ
เอาทุกอย่าง
นอนหงายนอนหงายนอนหงาย
เอานอนหงาย
ฝั่งนี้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 
เอาหัว
กลับหัวทางนี้
เหมือนไปเครื่องเนี่ยไปรถ
อาจารย์
ไปเครื่องไปลงภูเก็ตปุ๊บ
เอา
ภูเก็ตไงก็เลย
อ๋อ
ได้อาจารย์
แบบว่าถ้าอยู่แถวๆนั้นก็ได้แวะไปหาได้
ลงไปหน่อยลงไปหน่อย
อ๋อ
แต่ถ้า
ลงมา
ลงไปนิดนึง
ไปที่ระนองแล้วก็
เราจะลงมาอีกนิดนึง
พ่อ
ภูเก็ต
ครับ
อยู่ระนอง3 คืนภูเก็ต2 คืน
แงบหูเลย
อ๋อ
ว่าอยู่ใกล้ๆจะได้
โอ้ไฟเสียง
เอา
ไป
ดัง
เท้าแงบหูเลย
ค้าง
อ๋อไกลอยู่หาดใหญ่ 600 โลครับ
เป็นตรงไหนเนี่ย
โอ้โห
ครึ่งทางเลยครับ
ไกล อ๋อจะไปทำไมคะจะไป
หมายว่าบางทีลูกศิษย์พาอาจารย์เอเนี่ย
อ๋อลูกศิษย์ ไป
ลงไป
นึกว่าอยู่ใกล้
แต่ถ้าเราอยู่คนใต้เราก็ไปหาได
ๆนึก้ว่าอยู่ใกล้ๆไงจะได้มาหาอาจารย์ได้ไม่ไกล
อยู่ตรงนี้นี่นะ
มันต้องตีขึ้นมาไปภูเก็ต
จะได้ไลฟ์ไหมพี่ จะได้ไลฟ์ อาจารย์ ใช่ใช่ รีบไหว้ไหนคะ อ๋อได้ใช้
พี่
อัน
ให้ไปทำบุญเท่าไหร่เนี่ย
จำยัง
เนี่ยคนเนี้ยเมื่อกี้บอกให้ทำบุญเท่าไหร่
ย่าจำได้ไหม
กี่ร้อยอ่ะ
ฮะ
ว่าจะทำบุญเท่าไหร่ย่า
เมื่อกี้สื่อว่ากี่ร้อยอ่ะ
ยังไม่ได้บอกเลย
ไม่บอกเหรอ
ยัง ตอนนี้ยังไม่ได้บอก
เอาไป600ไปละวัดไหนก็ได้นะ
บางทีก็บอกเขาพอนู่น
อ้าวพี่ลุกขึ้นเลย หูเป็นไงโล่งยัง
ยังดังอยู่
เบาลงป่ะเบาอ่ะ
เบาลง
เบาลง มา หลังมา เป็นตรงนะ อ้าว เดินดูพี่ เช็คหูเลยโล่งไหม เบากว่าเดิมไหม
เบาแต่ยังเสียงดัง
เบาเยอะไหมอ่ะ
อ๋อเบาเยอะค่ะเบาเยอะ
เบาเยอะ ดีแล้ว เบาเยอะก็ดีแล้ว
แต่มันยังเสียงดัง
แต่ก็เบาเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็น่าจะไปทำบุญก่อนนะพี่เนาะ มากับคุณแม่เหรอพี่
ครับ
พาคุณแม่ไปทำบุญสักหน่อย
ครับทำบุญให้
ก็น่าจะโล่งแล้วนะ
ให้ใครครับ ให้
ทำบุญเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
งู เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
อ๋อเป็นงู
งู
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแล้วก็งู
ใช่
นะคะ
งูก่อนแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
อ๋องูแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร
ก็น่าจะโล่งหมดนะ โล่งน่าจะโล่งเยอะแล้วนะ0 ถึง 100เนี่ยพี่โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะทั้งตัว
อะไรคะ
โล่ง
ถ้าเป็น 100% น่ะทั้งตัวมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อไม่เข้าใจค่ะ
อาการมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว 0 ถึง
อ๋อดีขึ้นด้วยประมาณ
100
95%แล้วค่ะ
95ก็เยอะแล้วอ่ะ เหลือทำบุญนิดเดียว หูอ่ะไม่มีอะไรหรอกพี่ผมเสกไปแล้ว
อยากให้หูหายอ๋อ
นะ หู เป็นฝัด สงสัยฝั่งนี้ ใช่ไหมฝั่งนี้มากกว่าใช่ไหม ทำยังไง อ่ะเดินดูโล่งขึ้นกว่าเดิมไหมพี่ เป็นไง
ขาเนี่ยดีขึ้นค่ะ
หู โล่งขึ้นไหม
หูดีขึ้นแต่ยังได้ยิน
เบาลงเนาะ
เบาลงแต่ยังได้ยิน
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว0 ถึง 100
ถ้าถึง100ก็ได้แค่ ประมาณแค่95 90 95คือมันไม่หวีดจนเกินไปแต่ยังได้ยินเสียงดัง
โอเค ก็เยอะแล้วนะประมาณ95ใช้ได้แล้ว
แต่ว่ายังได้ยินเสียงดัง
ไม่เป็นไร ทำยังไงไหม ทำบุญอยู่ที่ให้งูบ่อย
ที่ไหน
ๆวัดไหนก็ได้นะที่บอกกี่ร้อยนั่นน่ะ ให้คุณลูกอ่ะใช่ไหม ไปทำให้นะ ไปทำกับคุณลูกได้ก็ยิ่งดีนะ
ที่ทำบุญใส่บาตรอะไรอยู่ตลอด
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ก็อุทิศส่วนกุศลให้งูค่ะให้งูให้ปวกอยู่ตลอดที่อาจารย์เคยบอก
ที่ให้งู เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ค่ะที่เขาพูด
ไม่มีอะไรแล้วดีแล้ว95ก็ใช้ได้แล้ว ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆอุทิศให้เขาไปเรื่อยๆเขาก็ร้องขอเหมือนเสียงงูเขาร้องอ่ะเสียงงูเสียงปวกเสียงอะไรเนี่ยเขาร้อง
ค่ะ
เราทำบุญเขาก็ไม่ร้องละเขาก็ไปเกิดละ นะมันก็จะเบาบางไปเรื่อยๆว่ามีโอกาสก็มา ซ้ำที่บ้านผมใหม่ก็ได้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าได้เลยค่ะ
ผมช่วยฟรีตลอดชีวิตอยู่แล้วนะไม่ต้องไปกังวล